นี่ฮะถ้าไป เส้นทางแถวหมู่บ้านเนินสะอาดตำบลท่าตาลอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกก็จะเห็นป้ายเชิญชวนกันแบบนี้ครับมาให้บริการถอนผมหงอกครับตั้งอยู่ริมถนนเลยครับ นักข่าวก็เลยไปพบกับเจ้าของร้านก็คือนางสุกัญญาบุญช่วยอายุ 39 ปีก็พบว่าได้ใช้พื้นที่ใต้ถุนบ้านครับปรับเป็นห้องให้บริการถอนผมหงอกให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่เขาคิดค่าบริการชั่วโมงละ 100 บาทครับ โดยนางสุกัญญาเล่าว่าเมื่อก่อนตัวเองเนี่ยทำงานเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเอกชน ต่อมาก็มีความคิดว่าก็อยากหางานที่สามารถทำอยู่ที่บ้านได้ เพราะว่าคุณแม่ก็อายุมากแล้ว อยากจะมีเวลาดูแลท่านบ้าง ก็เลยดูข้อมูลค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ก็ไปพบครับว่ามีอาชีพรับจ้างถอนผมหงอก เอ๊ะเขาก็บอกว่ามันก็น่าสนใจครับ
อืม
และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
คือเขาเนี่ยเป็นคนชอบถอนผมหงอกอยู่แล้ว
อ๋อมันหมั่นเคี้ยวไงเวลาเห็นใช่ไหม
อ๋อเพลินๆนะ
เหมือนอาชีพในฝันเลยนะครับ ก็เลยเอาละตัดสินใจลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้านกับแม่ แล้วก็เปิดร้านปรากฏว่าผลตอบรับดีมากครับ เล่ามาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าโอ้โหจ่าย 100 บาทต่อชั่วโมงกับการถอนผมหงอกนี่จะคุ้มค่าแค่ไหน แล้วถ้ามีผมหงอกไม่มากแล้วต้องจ่ายถึง 100เนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่า
<laughs> อ๋อ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
คือคุณสุกัญญาบอกว่าจริง ๆ แล้วกว่าจะมาเปิดร้านเนี่ยเขาคิดมาหมดแล้วนะครับว่า
อืม
มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เอาไปฟังกันหน่อยครับ
ตอนนี้ก็คิดชั่วโมงละ100ค่ะชั่วโมงละ100คือ
อืม
ถ้าลูกค้าที่มาแล้วยังไม่ได้สระผมเราก็มีบริการสระไดร์ให้ฟรี
อืม
ค่ะหรือสระมาแล้วแล้วอยากสระอีกก็คือถอนเสร็จแล้วอยากสระอีกกลับไปอะไรเงี้ยเราก็มีสระไดร์ให้ฟรีเหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าถอนผมหงอกน้อยไม่ถึงครบชั่วโมงไม่ครบชั่วโมงเราก็ สระไดร์ให้ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้คุ้มมากนะคุณวีริศ
คือมาที่นี่ต้องคุ้มอ่ะ
อ๋อ
นะฮะ
สระเราใดให้ด้วยอ่ะอ๋อ
ถูกต้องนะครับ
ไม่คือเราคุยกันว่าคุ้มมากนี่หมายความว่าถอนของเราเนี่ย <laughs> คุ้มมากหรือเปล่าหรือว่าคุ้มมากในแง่ที่แบบถอนนิดเดียวแล้วก็ได้
<laughs> ใช
เออ
สระได้ใดด้วย
่ เออแบบเวลาเหลือใช่ไหมสมมติถอนไม่เต็ม1
เออ
ชั่วโมงเอาเวลาที่เหลือมาสระใด
ครับ
อย่างเราเนี่ยไม่น่าถึงชั่วโมง
ให้ ไม่น่าไม่ถึงเนาะ
<laughs> นะครับ ซึ่งถ้าดูภายในห้องเนี่ยครับก็จะพบว่าโอ้โหทางคุณสุกัญญานี่จัดเต็มพื้นที่ไว้อย่างสะอาดสะอ้าน ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับว่าจะถอนแบบไหนจะนั่งแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่อยากนั่งแหมมันจะเมื่อยนอนก็ได้ไม่มีปัญหาครับเอาแต่ตามสะดวกของลูกค้าเลยนะครับจัดให้ได้หมด ซึ่งคุณสุกัญญาก็แนะนำนะครับผู้ที่กำลังหาช่องทางหารายได้หาอาชีพนี่เธอบอกว่าอาชีพนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าลงทุนน้อยครับได้อยู่กับบ้านด้วย เพียงแต่ว่าต้องใช้ฝึกทักษะให้ชำนาญก่อนนะครับ พร้อมกับมีการเล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยนะครับว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปอ่ะคือมีผมงอกเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช
บาง่คนมาก บางคนน้อย บางคนเนี่ยเขาบอกว่าต้องถอนนานถึง 6 ชั่วโมง
โอ้โห
600เลยเหรอ
หมดหัวแล้วไหมครับเนี่ย
คนเดียว 6 ชั่วโมงฮะโอ้โหนะเยอะจริงๆนะฮะก็เป็นลูกค้าจากในตัวเมืองพิษณุโลกที่ขับรถมาถอนผมหงอกกันที่นี่เลยนะครับและนอกจากที่บ้านแล้วคือลูกค้าของคุณสุกัญญานี่เขาจะมีอยู่ในรัศมีนี่เลยฮะไม่เกิน
อืม
5 กิโลเมตร
ครับ
ซึ่งถ้า 5 กิโลเมตรเนี่ยนะครับเธอบอกว่าสามารถออกไปให้บริการถึงที่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลูกค้าบางส่วนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ
อืม อ่า
อาจจะไม่สะดวกเดินทางมาก็ถ้าในรัศมี 5 กิโลเมตรเนี่ยเดี๋ยวไปถึงบ้านไปถอนให้ถึงบ้านกันเลยฮะ